รถมือเดียวแล้วก็วิ่งอยู่แค่ ห้าหมื่นสองพัน เอง อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ แปดจุดห้า วินาที สไตล์ Exclusive นะ ภายในเป็นสีเบจต่างจากมือหนึ่งป้ายแดงหายไปประมาณล้านห้าหายไปครึ่งกว่า สวีดัสสวัสดีครับผม พบกับผมมาโนชวิสารออโต้คาร์กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถจากค่ายดาวสามแฉกนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะน่าใช้น่าจับจองกันขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลย ดูรอบๆคันกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดดีกว่าว่ามันน่าใช้น่าจับจองกันขนาดไหนนะเจ้าตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวนี้เป็นเจ้าตัว C-Class ซี หนึ่งแปดศูนย์ Exclusive ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะ เจ้าตัวโฉม C-Class เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz เลยนะเจ้าตัวนี้เป็นรถปี สิบห้า รถมือเดียวนะ รถมือเดียวแล้วก็วิ่งอยู่แค่ ห้าหมื่นสองพัน เอง รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอามาสดๆนี่แหละ เอามาถ่ายรีวิวให้ดูกันสดๆเลย เริ่มตั้งแต่กระจังหน้ากันเลย กระจังหน้าตัวนี้จริงๆแล้วเจ้าตัวของ Exclusive เนี่ยจริงๆกระจังหน้ามันจะมีมันจะมีดาวอยู่ด้านบน แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นตัวซีซี่เปิดปิดได้ แต่อันนี้เปลี่ยนมาเป็นกระจังหน้าของเจ้าตัว เอ เอ็ม จี นะเจ้าของเขาเปลี่ยนมา แล้วก็ขยับมาดูด้านข้างกัน ด้านข้างเขาจะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light แล้วก็ขยับมาดูไฟหน้า ไฟหน้าจะเปลี่ยนมาจากโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะอของ สองศูนย์สี่ จะเป็นไฟซีนอน ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี High Performance ละ แล้วก็ แล้วก็มาดูเซ็นเซอร์อันนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคันอยู่ หก จุดนะด้านหน้าเปลี่ยนมาแล้วก็ประมาณนี้ทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้น เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อ มาดูล้อกันก่อนเลย ล้อก็เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ ยาง สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อที่กระจกแล้วกัน กระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็มีมีไฟเลี้ยวติดด้วยนะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ตรงด้านหน้ากระจก ด้านหน้ากระจกก็เป็นกระจกที่ตัดแสงได้ มือจับด้านข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเดี๋ยวมาดูดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็มาดูเริ่มแต่ไฟท้ายกัน ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเปลี่ยนจากตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ทำให้มันดูสวยดูหรูหราขึ้นด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์อีกเซ็นเซอร์หกจุด หกจุดเท่าด้านหน้าเลยอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูดูท้ายฝากระโปรงกันบ้าง ก็ท้ายกระโปรงหลังให้ความจุมาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ลิตรนะ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรแหละ เก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางก็น่าจะ สามสี่ ใบแหละ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านล่างกัน ด้านล่างก็ยังมีช่องเก็บของอยู่เหมือนเดิม ก็เก็บของกระจุกกระจิกรองทงรองเท้าอะไรได้นะ แล้วก็อ่ะ อันนี้ก็ เบาะเบาะยังพับได้อืม เบาะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็ทำให้มันมีพื้นที่เก็บของมากขึ้นเผื่อว่าเราจะขนอะไรใหญ่ๆยาวๆอะไรก็แล้วแต่อ่ะ ดูด้านหลังดูด้านหลังก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์กันว่ามันจะน่าใช้กันขนาดไหนตามไปดูเลยเดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องยนต์กันนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งจุดหก ลิตรนะสี่สูบแถวเรียงเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกแรงม้าอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย รอบต่อนาทีแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะเป็นเกียร์ G-Tronic Plus จะให้สมรรถนะที่แรงแม้ว่ารอบแต่ว่ารอบเครื่องยนต์มันจะต่ำทำให้ เพิ่มความประหยัดน้ำมันเข้าไปนะแล้วก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ แปดจุดห้า วินาทีนะตัวนี้ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเห็นว่ามันเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะเห็นว่ามันเป็น ซีซี ซีซีไม่เยอะแต่ว่าก็แรงพอสมควรเลยตัวนี้เป็นตัวถังของโมเดลใหม่นะทำจากอลูมิเนียมเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้มันมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นรุ่นเดิมโมเดลเดิมอ่ะเกือบร้อยกิโลเลยแต่ว่าความยาวและความกว้างมันเพิ่มขึ้นความความยาวเพิ่มขึ้น เก้าสิบมิลลิเมตรเลยนะแล้วก็ความ ความกว้างเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบมิลลิเมตรนะ ถังน้ำมันจุอยู่ที่ หกสิบหก ลิตร อ่ะดูสเปค ครบหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันภายในเจ้าตัว ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้ก็จะเป็นสไตล์ Exclusive นะภายในเป็นสีเบจ ตัดกับลายไม้มันให้อารมณ์ของเบนซ์อ่ะ สไตล์คลาสสิกนะก็จะต่างจากเจ้าตัว Avantgarde ตัว Avantgarde ก็ภายในก็จะเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะต่างกันแค่โทนสีเฉยๆตัว Avantgarde ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะอ่าแล้วก็รอบนอกรอบนอกก็จะเหมือนกันหมดต่างกันแค่กระจังหน้าอย่างเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะ ประตูด้านข้าง ด้านข้างก็เป็นหนังเป็นหนังสีเบจนะตัดกับลายไม้ทำให้ดูคลาสสิกดูหรูหราแล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นสีดำ นะหุ้มหนังจับถนัดมือมาก แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มี Paddle Shift แล้วก็ขยับมาเป็นหน้าจอ หน้าจอนี่ก็มีฟังก์ชันหลายอย่าง ก็มีมี Navigator Navigator อ่าตัวตัวนี้ของตัวเจ้าเบนซ์เนี่ย เขาไม่ได้ให้ Memory Card มานะ อันนี้ต้องไปซื้อแยก แล้วก็มี option มี Radio มี media มีเชื่อมต่อโทรศัพท์ แล้วก็ตั้งค่าตั้งค่ารถพวกวันทงวันที่อะไรก็แล้วแต่ดูข้อมูลรถนะ แล้วก็แอร์แอร์จะเป็นแอร์ทรงกลมทำให้อ่าทำให้มาดูคลาสสิกนะขยับลงมาก็เป็นตัว control แอร์ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเมาส์นะก็ลองเดี๋ยวลองกดลองเล่นกันดูนะแล้วก็มีม่านหลังอ่ะเดี๋ยวดูในช่องเก็บของงานช่องเก็บของก็ใหญ่อยู่นะ ช่องเก็บของมีที่ใส่ memory แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี สองช่อง โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่า ไป เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอ่า C Class นะ ก็ยังคงความเป็นเบนซ์อยู่ก็คือความสะดวกสบายนะ นั่ง legroom headroom ก็ยังเหลือเยอะนะ ด้านหลังก็มีแอร์หลัง มีแอร์ปรับอากาศหลัง อ่ะ ตรงพักแขน พักแขนก็มีอะไรเอ่ย อ่ะ มีที่วางแก้วนะมีที่วางแก้ว อันนี้ อ่า มีที่เก็บของอยู่อีกหน่อยนึง อืม ก็เดี๋ยวดูด้านหลังกันครบไปหมดแล้ว ดูด้านหน้าด้านหลังสเปคเครื่องอะไรไปครบไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูราคากันว่ามันน่าจับจองกันขนาดไหนตามไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูราคากันเจ้า ซี หนึ่งแปดศูนย์ Exclusive ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า อ่าของเราจดทะเบียนปี สิบห้า นะ รถวิ่งอยู่แค่อ่า ห้าหมื่นสองพัน เอง รถใช้งานน้อยมากนะอ่าเป็นรถมือเดียวไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอ่าแล้วก็รถมือหนึ่งป้ายแดงนะตั้งขายอยู่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น นะรถของเราเราตั้งขายอยู่แค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะรถ ห้า ปีต่างจากมือหนึ่งป้ายแดงหายไปประมาณล้านห้าหายไปครึ่งกว่านะแล้วก็ถ้าใครสนใจก็สนใจอยากจะดูรถหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็โทรตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะก่อนจากกันไปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันมีรถอะไรเข้ามาใหม่ๆ หรือว่ารถอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับ ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ